สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เกษตรก้าวหน้า ห้าจี พ่อน้องพัดนะครับเดี๋ยวมีโอกาสได้มา เที่ยวชมบ้านเจ้าของนี่ละตำบลเจ้าของนะครับเพิ่นเพิ่นเฮ็ด ข้าวหลาม สูตรโบราณเผาแบบโบราณนะครับพี่น้องก็สิเห็นเนาะ เพิ่นใส่ฟืนนะครับใส่ฟืนเนี่ย ในการเผานะครับ ซึ่งเพิ่นเผาแบบ โบราณก็คือว่า เน้น ข้าวเหนียวกะทินะครับก็คือว่าใส่ บ่แม่น เอ่อเพิ่นบ่ได้มีหลายหน้าหลายใส่นะครับเพิ่นสิมี เอ่อข้าวเหนียวดำครับข้าวขาวนะครับ กับกะทิเป็นหลักนะส่วน เอ่อส่วนประกอบเพิ่นก็สิมีถั่วเนาะ เดี๋ยวสิมาสัมผัส เจ้าของเพิ่นนะครับเพิ่นเฮ็ดมา เพิ่นบอกว่าสามสิบปีได้แล้วเนาะเฮ็ด
สามสิบปีมาได้แล้ว
เออคือว่าเฮ็ดตามผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นสอนมาแม่นบ่
เฮ็ดมาแต่พ่อแต่แม่
เออพ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดมาเพิ่นว่า นะครับ อ่าส่วนส่วนผสมหลักๆนี่ถ้าเฮา เผาเผาซุมื้อนี่ใส่ใส่หลายปานใดเขาเขาหลายปานใด
ยี่สิบโลแต่แต่สามสิบโลลูกค้าสั่ง
โอ
ลูกค้าสั่งหลายก็สามสิบ
้ สามสิบโลยี่สิบโลแต่ว่าหลักๆยืนไว้ยี่สิบ
ยี่ ยี่สิบตลอด
ยี่สิบนี่คือจังว่ามี มีลูกค้าเพิ่นรับตลอดแม่นบ่ประมาณนี้
มีลูกค้าเอาตลอด
เออคันมีออเดอร์เพิ่มจักสิเพิ่ม
เออจะจะเพิ่มเขาอีก
โอ้
ออเดอร์สั่งมากก็เลยเพิ่มต่ออีกเฮ็ดต่อ
นะครับ หลักหลักวิธีการเฮ็ดแบบโบราณนี่ถ้าเฮาเอาข้าวเหนียวมาแล้วถ้าเฮาเฮ็ดจังได
ต้อง
มา
มันต้องแช่น้ำไปก่อน
คือว่า แช่น้ำก็ซ้ำมาเนาะ
เออมาเขาแช่น้ำแล้วไว้สัก
จัก
หกเจ็ดชั่วโมงอย่างน้อย
โอ้ขั้นต่ำหกเจ็ดชั่วโมงนะครับ หลังจากนั้น ก็สิซาวล้างล้างดีบ่ล้าง
แล้วต้องล้างให้สะอาดก็ล้างบ่สะอาดต้องมีกลิ่น
เออนะครับ
ต้องล้างน้ำไปออกให้
นี่เทคนิคของเพิ่นนะครับสามสิบปีเนาะ
ซาวน้ำออกละลายน้ำ
ล้างล้างน้ำสามสี่ห้าน้ำพุ่นว่าเจ้านะบ่
บ่มีกลิ่นเขา
บ่ให้มีกินข้าวบ่ บ่ได้มีเมือกเว้าง่ายๆเนาะ
เมื่อ
เออบ่บ่ให้มีคือน้ำซาวข้าวแล้วก็ไปผสมกับหยังเนี่ยบัดนี้
ซึ่งปั่นกะทิลง
ปั้นกะทิ
อ่ากะทิ
กะทินี่สิใส่อยู่ประมาณ
แต่โลละหน่วย
โอ้ตีไปโลประมาณโลละหน่วยนะครับ
เขาโลหนึ่งกะทิ ข้าว ใช่ใช่
เออ
พอสูตร
ยี่สิบโลก็ขันตำบักเผาบักเผาแกงก็ประมาณยี่สิบลูกเนาะ
แมน
หลักๆเนี่ยแล้วแต่หน่วยน้อยหน่วยใหญ่ขันหน่วยน้อยก็อาจจะต้องเพิ่มเนาะ
แมนก็ใส่เพิ่ม แมน
เออแล้วก็เอามา เป็นส่วนผสม
อ่ามาหมักปั้นเอาหัวกะทิมันหมักใส่เข่า
โอ้ปั่นเอาหัวกะทิมัน
หมักผสมน้ำตาลลง
หมัก ผสมน้ำตาลหลายปานใด
น้ำตาล
ยี่สิบโลอ่ะตีตี
ยี่สิบโลใส่น้ำตาลสี่โล
ยี่สิบโลใส่น้ำตาลประมาณสี่กิโลเป็นน้ำตาลไส้ขาว
ใส่ขาวใส่แดงได้
ไส้แดงได้เนาะเออแล้วก็ มีหยังอีกบัด
ใส่หัวกะทิและกระป๋อง
โอ้มีมีมีอ่า
กะทิกล่อง
กะทิกล่องพร้อม
อ่า
เออโอ้กะทิกล่องนี่
อร่อยดีใส่กล่องนึง เพื่อ
มันเป็นสูตรเข้มข้นเนาะ
เออมันสวมความหอมของเขาให้เขาหอมเข้มข้น
โอ มันมีความหอมแล้วก็ที่มีถั่วดำถั่วแดงอีหยังเพิ่น ถั่วถั่วก็มาผสมอีก
ตัวดองก็ต้มก่อนต้มแล้วก็ล้างให้สะอาดแล้วก็มาส่งใส่เข่า
โอ้ต้มก่อน โอ้มาผสมใส่กันเลย
ใส่กันแล้วก็มากรอก
โอ
กรอกเข่าแล้วกรอกน้ำลงให้เสมอกับกรอก
้ กอกเข่า
แล้วก็น้ำกะทิลงใส่
เออกอกเข่าใส่เต็มมันไหนเข่า
เขาก็ใส่เหลือไว้คืบหนึงสิถึง
โอ
ประมาณขอมือหนึ่ง
้เหลือไว้ประมาณขอมือหนึ่ง
แมน
แล้วก็ใส่น้ำให้เต็ม
ใส่น้ำก็เพียงเข่าพอดี
โอ้น้ำเพียงเข่านะครับเออ
ใส่น้ำเต็มแหละ
แล้วแล้วที่บอกว่าหางกะทิเนี่ยเอามาใส่ตอนไหนใส่ใส่บ่
ใส่ตอน ใส่ผสมกันเลย
โอ้ใส่ทั้งหัวทั้งหางตอนที่สุดท้ายเนาะโคเล่กัน
เออใส่ด้วยกันเลย ส่งเขาให้ได้เลย
โอ้เป็นน้ำจงเลงเนี่ยแหละเนาะเพื่อเอามาเติมเนาะ
แมนแมน
ครับพี่น้องนี่นี่คือส่วนผสมเพิ่นบ่ได้ยุ่งยากนะครับเพิ่นบ่ได้หวงวิชานำเลยพี่น้อง
เฮ็ดได้เฮ็ดได้หาเฮ็ดแล้วปี
เออเพิ่นอยากให้ตาเฮานี่เฮ็ดให้มันถูกต้องนะครับหลายๆคนก็ อ่านี่ล่ะมันมายากตอนนี้ล่ะครับว่า สิประสบผลสำเร็จในการเฮ็ดบ่ก็ตอนเผาเนาะเออตอนเผานี่ก็ต้องมี การเผาเราก็ต้องมีน้ำนำเลยพี่น้องเพิ่นเพิ่นไปตรงน้ำมาบ่แม่นหยังใด มองใดที่เพิ่นสังเกตว่ามันไหม้แห้งเพิ่นก็สิเอาน้ำนี่ หยอดใส่เนาะ
แม่น้ำ
เพื่อ
บ่ให้
เพื่อบ่ให้มันไหม้แห้งนะครับบ่จั่งซั้นมันสิไหม้มันสิบ่สุกเลยครับมันสิบ่ไหม้
ไม่
เพราะว่ามันบ่แม่นข้าวผัดนะครับมันเป็นข้าวสาร ข้าวสารเอ่ออย่างเดียวเนาะมันเป็นข้าวแบบโบราณนะครับ เออคือจังว่าเพิ่นบ่ได้ผัดข้าวนะครับพี่น้องนะบ่แม่นข้าวหลามไฮโซอะไรพี่น้อง นี่เป็นข้าวหลามที่
ของโอท็อปเนี่ย
เออเพิ่นเพิ่นก็เฮ็ดโอท็อปแล้วล่ะครับได้แต่ว่าหมายถึงว่าเพิ่นเป็นโบราณขนาดที่นะแม่นบ่
แมนแมน
เออบ่บ่ได้ไป เฮ็ดผัดข้าวแล้วก็มากอกแล้วก็มาเผาเนาะ
โบราณแต่แต่พ่อแต่แม่มาเลย
เออลางคน เออนี่คือสูตรโบราณนะครับ เมื่อเผาได้ที่แล้วเผาอย่างน้อยจักจักชั่วโมง
ใส่เวลาบ่เกินสองชั่วโมงสุก
โอ้ประมาณชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงนะครับแล้วให้สังเกตสังเกตจังไดว่ามันสุก
แต่มันสุกเขาสิขึ้นแล้วนี่สุกแล้ว เดี๋ยวเขาจะออก
โอ
เขาจะโยกออก้แล้ว
คันมันสิสุกสังเกตเบิ่งจุกนะครับจุกที่เพิ่น
เออเขาก็จะดันขึ้นเขาดันเข่าขึ้นแล้วเขาปล่อยไฟดิน
โอ้จุกจุกจุกที่เพิ่นปิดฝาข้างเทิงนะครับ
ดันออกแล้ว
เออเพิ่นสิดันออกแล้วก็น้ำก็เซาฟดเนาะ
เออมันก็หมดแล้วล่ะ
เออน้ำก็ถือว่ามันมันอืดนั่นแหละพี่น้องคือว่ามันเต็มมาพอดีแล้วเนาะ
เขาขยายตัวได้แล้ว
เออเข้าขยายตัวได้ก็รีไฟลงบ่บัด
แมน
แล้วมอดเลยบ่
มอดไว้สิล่ะ
โอ้บ่มอดอังไว้เนาะแต่ว่าเอาไฟออก
ไว้เพิ่น เขาคอยเฮ็ด
เออเอาไฟออกให้มัน
ไว้
คือกับเฮาหนึ่งเข่าแล้วเนาะ
แมน
ถ้าเฮาเอาเอ่อ คือจะเอาหุงเข่าถ้าเฮาสะเด็ดน้ำแล้วก็ถ้าเฮาก็เอาถ่านออก
แม่
แค่ถ้าเฮาค้างไว้ให้มันให้มันหึมไว้เนาะ
ให้มันหึมให้มันอุ่นไว้
เออให้มันสุกทั่วถึงให้มันหอมเนาะพี่น้อง
นี่
เออนี่เป็นเทคนิคเด้อพี่น้องเห็นว่าไฟลุกแห้งเพิ่นก็เอาน้ำหดใส่นะครับมันต้องซอยกันนะ เออผัวหามเมียค้อนเด้อ มันต้องซอยกันเด้เพื่อเบิ่งเนี่ยเบิ่งทั้งไหนใหม่บ่ใหม่ก็สิได้บอกกันถูกนะพี่น้องคือบองสั่นก็คันเฮ็ดน้อยๆก็เฮ็ดผู้เดียวได้นะครับคันเฮ็ด ส่วนหลายนี่แต่เฮาก็บ่อยากให้มันเสียเนาะ
แม่น
เออคันมันใหม่มามันก็เกิดเสียหายก็ขายบ่ได้เนาะ
กัน
เจ้านี่เพิ่นเน้น ส่งเนาะ
ครับเน้นส่งขายปลีกขายส่งได้ทุกอย่าง
เออคือจังว่า เออคือว่าเพิ่นเพิ่นบ่เด่นไปขายเล่นะครับเพราะว่าเพิ่นบอกว่าตอนนี้มีลูกค้าประจำอยู่
ต้องขายก็ ซื้อได้
สองสาม เจ้าเนาะ
ครับเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดบ่ทันเพิ่นเพิ่น
เออ คือจังว่าเฮ็ดเฮ็ดส่งตลอดเนาะเจ้าหนึ่งเพิ่นก็เอาเสาละพัน สองพันเนาะ
อืมแต่แต่
เออเสาหนึ่งอย่างต่ำๆก็มีอยู่แล้วล่ะครับ สามพัน อยู่ในมือเนาะ
แม่น
เออก็คือจังว่าบ่ต้องไปเล่ขายคือจังว่าแบ่งแบ่งกำไรกันส่วนตาเฮากับไปหา วัตถุดิบเนาะ
แม่น
โดยเฉพาะไม้ไผ่นี่ก็ ต้องขึ้นไม้ไผ่เป็นน้ำเด้อพี่น้องมันจังลดต้นทุนเนาะ
ไอ้จ้างเขาขึ้นเขาบ่ขึ้นเขา
<laughs> เออ เออเจ้าของไม้ไผ่มันบ่ขึ้นเลย เออปกติตอนนี้ไม้ไผ่ก็เริ่มหายากแน่เนาะ
ต้องหายากแน่
เออต้องไปไกลขึ้นแล้วว่านะครับไม้ไผ่ก็ต้องไปขึ้นเองนะครับเออ ต้องมี เอ่อความสามารถในการ ขึ้นต้นไผ่แน่นะครับแล้วก็สังเกตต้นไผ่เนาะว่าสิเอา ลำขนาดใดนะครับเพื่อที่เฮ็ดให้ข้าวหลามตาเฮานี่ได้เหยื่อเนาะ
บอกพอดีพอดี
เหยื่อเหยื่อพอดีในการเผาข้าวหลามแล้วก็เหยื่อข้าวหลามนี่สิแซ่บบ่แซ่บเนี่ย เหยื่อก็มีความสำคัญนะนะครับ
ต้องเยอะมันต้องหอม
เออคันเหยื่อบ่ติดปอกออกมานี่มาแต่เขาเหยื่อบ่มีนี่ก็เพิ่นบ่เอิ้นข้าวหลามนะครับมันสิเป็นข้าวต้มเนาะ
แม่
<laughs> เออพี่น้อง ถ่ายมากก็เบิ่งเดี๋ยวเพิ่นเผาแล้วพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวสิผมจะให้ไปเบิ่งในขั้นต่อไปบัดนี้ เพิ่นเผาสุกแล้วตามที่ว่าแล้วเพิ่นไปผ่าได้บัดนี้ มันต้องปอกเปลือกออกเนาะ
แม่นต้องปอก
ปอกเปลือกออกใช้เวลาบ่
อ่าใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่ง
นี่เผาตอนนี้ส่งมื้อเช้าแม่นบ่
ต้องตอนตี ตีสาม
เราไปปอกเปลือกออกตอนไหน
เดี๋ยวก็ปอกแล้วอีกเออไฟ
โอ้มันเย็น ฮ้อนๆอยู่บ่อุ่นๆปอกเลยบ่
เขาให้เย็นก็ปอกได้แล้ว
โอ้ให้มันเย็นคือจังว่าเย็นไหมเย็นมือก็
เออ
เริ่มทยอยปอก ขนาดนี้ประมาณจักบังเนี่ย
ประมาณร้อยก็บอก
ร้อยก็บอกใส่เวลา ปอกไอ้ทั้งสองคนบ่
ประมาณสองชั่วโมง
โอ้คนเดียวหรือสองคน สองคน
ปอกคนหนึ่งถอให้บาง
โอ
ปอก้เปิดดำคนหนึ่งถอให้บางก็แก้ได้
โอ้มันมี สองชั้นนะครับคือว่าคนหนึ่งก็เน้นการปอกเปลือกแข็งออกก่อนเนาะ
อ่าแบบอะไร
สีดำออกแล้วก็คนหนึ่งก็เหลา
แมน
เออเพิ่นเอิ้นว่าเหลาเพื่อให้มันบางๆพอดี
ว่าสีได้ง่าย
บัดยามไปฉีกก็ได้ง่ายเนาะครับ
แมนแมน
เออเพิ่นว่าใส่เวลาสองคนอยู่ประมาณสองชั่วโมงนะครับนี่ก็คือร้อยกว่าบางเนาะ
ครับร้อยกว่าบาท
เออร้อยกว่าบางข้าวสารจักกิโลตัวนี้
ยี่สิบโล
ยี่สิบโลยี่สิบโลนะครับ ก็ตามสูตรนี้นะครับเพิ่นบ่ได้อ่าได้หวงวิชานะครับเพิ่น เออตอนนี้เพิ่นส่งลูกเรียนจบปริญญาเบิดทุกคนแล้วเนาะ แล้วก็ซุมื้อเพิ่นก็ อยากที่ต่อไปอีกจักหน่อยก็วางมือแล้วครับอายุตอนนี้ก็ห้าหกสิบแล้วเนาะ เอออายุก็หลายพอสมควรแต่ว่า อัน พี่น้องใดต้องการเฮ็ดข้าวหลาม เอ่ออยากมาเบิ่งสูตรก็บ่ห่วงเนาะ
ได้ได้บอกได้
เออมามามาที่บ้านได้บ่
ได้มาเบิ่งได้
เออมาเบิ่งนะครับวิธีการเฮ็ดเนาะ
บ่หวงวิชา
อยู่ตำบลสมอนะครับตำบลสมอ อำเภอปางกู มาบ่ฮอดมาบ่ถึงก็ สอบถามเกษตรก้าวหน้า ห้าจี นะครับเดี๋ยวสิพามาเนาะเพื่ออยากให้พี่น้องเข้านี่ เอาความรู้ตัวนี้ไปต่อยอดเพื่อสามารถเอาไปเป็นอาชีพนะครับบ่ว่าแต่ เอฟ ซี เฮาอยู่หม่องใดต้องการเฮ็ดข้าวหลามสูตรโบราณนะ เออก็ สามารถมาเว้ามาคุยก่อนตัดสินใจได้เนาะ อ่าส่วนเกษตรก้าวหน้าก็ขอเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการ ถ่ายทอดนะครับอ่าสิ่งดีๆเนาะที่สามารถประกอบเป็นอาชีพ เอ่อหรือว่าผู้ใดต้องการเอาไปเฮ็ดข้าวหลามโบราณกินในครอบครัวเป็นของฝากของต้อนเหมือนยามมีโอกาสโฮมกันเนาะเทศกาลต่างๆก็สามารถมาเรียนรู้สูตรนี้ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ซะก่อนเนาะเวลาก็หลายเติบนะครับเดี๋ยวสิว่า เออมันก็สิโดนไปนะครับก็ฝากไว้ข้าวหลามนะครับตำบลสมออำเภอปรางกู
บ้านกุดปราสาทนี่
จังหวัดศรีสะเกษนะครับพิกัดบ้านกุดปราสาทนะครับมาบ้านนี้ถ้าเฮาก็สิได้เที่ยวเอ่อปราสาทถ้ำจานนะครับอยู่ใกล้ๆประมาณเออปราสาทโบราณตั้งแต่สมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนะครับเพิ่นก็มีสวยงามนะครับซึ่งเอ่อ เอ่อเขาเอิ่นว่ากรมศิลปากรนะครับก็ได้มาบูรณะเนาะจนว่าเป็นที่น่าชมนะครับถ่ายรูปเนาะหรือว่ามาเรียนรู้นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็เอาเท่านี้ก่อนสำหรับข้าวหลามต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวผมสิ ตอบคอมเมนต์หรือว่าอัปเดตในมื้อต่อๆไปเนาะสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณหลายๆเด้อ เออสำหรับเจ้าของข้าวหลามเพิ่นนะครับเสียเสียหยังก็เสียจอยเนาะเสียแห่ง <laughs> เสียเล่นเพิ่น เออเขาเอิ้นแต่เสียอะไรแถวนี้นะครับ
ไพวันไพวัน
เสียไพวันเสียไพวันนะครับ